สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของทนายสมเกียรติโรจนวรกมลได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook โดยมีข้อความดังนี้ครับ เมื่อไหร่พวกสวะกากเดนจะหมดจากสังคมไทย ต่อหน้าอย่างลับหลังอย่างเลิกเถอะครับความชั่วแก่แล้วทำบุญกุศลก่อนหมดบุญเถอะครับนะจ๊ะอย่ามายุ่งกับเขาเลยตาเอง ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่า คนพวกนี้เกินจะเยียวยาแล้วค่ะท่านทนายถัดมานะครับบอกว่า คนแบบนี้น่ะแก่กะโหลกกะลา ทำแต่ชั่วๆ แก่เกินวัยค่ะ พวกเห็บ เที่ยวเกาะดูดเลือดสมองกวงโบ ความจำเลยเก็บไม่อยู่ถัดมานะครับบอกว่ามันเกินที่จะเยียวยาแล้วค่ะท่านทนายถัดมานะครับบอกว่า เอาใจช่วยค่ะท่านทนายถัดมานะครับบอกว่า จะเลิกชอบทนาย ก็แค่คำว่านะจ๊ะนี่แหละถัดมานะครับบอกว่าเป็นกำลังใจให้นะคะถัดมานะครับบอกว่าต่อหน้า มาพรับลับหลังตะโกน หมายถึงต่อหน้าทำเป็นดีด้วยลับหลังกลับนินทาว่าร้ายหรือลอบทำร้าย คนประเภทนี้ต้องหลีกเลี่ยงถัดมานะครับบอกว่านับวันมีแต่จะมากขึ้นค่ะคุณทนายเพราะขนาด C7 ยังคิดไม่ได้ถัดมานะครับบอกว่าเขาไม่มีความสุขในชีวิตพวกนี้ถัดมานะครับบอกว่า คนประเภทนี้เยอะค่ะท่านทนาย ถัดมานะครับบอกว่าอยากได้เงินจากยอดวิว 50,000 บาทแต่จ่ายค่าเสียหายในชั้นศาล 300,000 บาทฮ่าฮ่าฮ่าไม่คุ้มครับฮ่าฮ่าฮ่าถัดมานะครับบอกว่า อย่าไปเก็บใส่ใจค่ะท่านทนาย ถัดมานะครับบอกว่า ปล่อยตามกรรมนะคะท่านทนายช่วยคนที่พอช่วยได้และ มีคุณความดีก็พอถัดมานะครับบอกว่า เขา คงไม่คิดถึงบาปบุญคุณโทษ หรอกค่ะ เอาแต่ตอนมีชีวิตชนะคนอื่นเหนือกว่าคนอื่นพวกสวะพวกนี้ ต้องไม่แก่ตายดีเป็นโรคร้ายทรมานถึงจะรู้สึก คำว่าบาปบุญคุณโทษค่ะ สู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะถัดมานะคะบอกว่า ปล่อยตามกรรมนะคะท่านทนาย ช่วยคนที่พอจะช่วยได้ก็พอค่ะความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook โดยมีข้อความดังนี้ครับความคืบหน้าในคดีน้องชมพู่เกี่ยวอะไรกับการดิสเครดิตหมอนิติเวช เป็นเรื่องน่าประหลาดใจที่จู่ๆทะแนะหัวเหม่ง งัดเอา หมอนิติเวชมาด่าสาดเสียเทเสีย แถม ยังลากเอาเรื่องเก่ามาดิสเครดิตว่า หมอชั่วช้า หิวแสง ไร้ความสามารถ ชอบข่มขู่คนอื่น แถมยังพัวพันการซื้อสำนวนคดี นอกจากนั้นทะแนะตัวร้ายยังขู่ว่าจะหยิบซองสีน้ำตาลไปร้องเรียน เสี่ยหนูเจ้ากระทรวงสธ.ให้ตั้งกรรมการสอบหมอนิติเวชคนนี้สิ ว่าเอาเวลาราชการไปแสมแพรมเผือกคดีคนอื่นเป็นการส่วนตัวบ้างไหม มาถึงตรงนี้อีฉันวาบใจ เอ หรือนี่จะเป็นต้นเหตุที่ทะแนะรับงานมาดิสเครดิตหมอนิติเวชเพราะหมอเข้าไปยุ่งในคดีสำคัญที่ทำให้คนมีสี หนวดกระดิก ยัน จุดๆคดีอะไรล่ะที่ต้องโกรธขนาดนั้นถ้าไม่ใช่คดีกกอกเดอะซีรีส์ทททท กะอีแค่ ทนายผู้ต้องหาร้องขอให้สอบเพิ่ม เข้าเป้าทุกดอกตรงเป๋งจนคนมีสีร้องเฮ้ยรู้ได้ไงวะ ว่าต้องเจาะตรงนั้นตรงนี้ ส่วนคนที่ตำรวจ ต้องไปสอบเพิ่ม ก็มีภูมิรู้ดีเยี่ยม ให้ปากคำสมกับเป็นผู้เชี่ยวชาญทางนิติเวช วิทยา เน้นผลชันสูตรเน้นเวลาเสียชีวิตทุกอย่างเป็นวิทยาศาสตร์แท้ๆไม่ว่าจะเรื่องการตรวจ DNA จากเส้นผมหรือกระทั่งการใช้ซินโคตรอน ในงานอาชญาวิทยา ปากคำของหมอนิติเวชเล่นเอานิทาน ที่มีคนมีสีเขียนไว้พล็อตแผ่วไปทันที ทำท่าจะไปไม่เป็น ย่อมเป็นเรื่องธรรมดาที่หมอจะต้องโดนด่าให้เสียเครดิต เป้าประสงค์คือลดทอนความน่าเชื่อถือ ของคำให้การที่สอบเพิ่มนั่นเอง มุกนี้คุ้นๆนะคะเหมือนที่ทนายผู้ต้องหาโดนดิสเครดิต ไม่มีผิด #ความคืบหน้าคดีน้องชมพู่ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของทนายสมเกียรติ โรจนวรกมลได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook โดยมีข้อความดังนี้ครับ เชื่อเถอะครับผมไม่ได้โง่แต่มีบางอย่างที่ผมต้องทำเพื่อประโยชน์ของลูกความผมก่อนครับสำคัญสำคัญฮ่าฮ่าฮ่าปลกย15วันโลกาวินาศอมาเกดอน มันลบมันบล็อกทุกอย่างจุกตูด ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่า สวัสดีค่ะท่านทนายแสงสว่างเวลาราชการก็เงินภาษีเราทั้งนั้น ถัดมานะครับบอกว่าอมาเกดอนรู้เลยท่านทนายรับบทเป็นใคร ถัดมานะครับบอกว่าอิคิวซังมาแล้วครับผมขอให้มีชัยชนะเด้อท่านทนายผู้น่ารักถัดมานะครับบอกว่ากรรมเป็นเครื่องชี้เจตนาค่ะถัดมานะครับบอกว่าจัดไปค่ะท่านทนายเอาให้มันหุบปากได้ยิ่งดีถัดมานะครับบอกว่าจัดให้เป็นตัวอย่างหน่อยค่ะการศึกษาดีงานการดีไม่น่าเป็นแบบนี้เลยถัดมานะครับบอกว่าสู้ๆค่ะท่านทนาย ทำให้เป็นเคสตัวอย่างค่ะไม่ใช่คิดจะว่าหรือจะด่าใครก็ได้มันไม่ถูกต้องค่ะจัดให้หนักค่ะถัดมานะครับบอกว่า จัดไปเลยค่ะท่านทนายอิคคิว ถัดมานะครับบอกว่าฮ่าฮ่าฮ่าถึงขนาดลบเฟซเลยเหรอคะถัดมานะครับบอกว่าว่าแล้วต้องลบถัดมานะครับบอกว่าให้บทเรียนกับกย.บ้างค่ะ เสียค่าปรับเท่าไหร่สำหรับข้าราชการก็โดนลงโทษทางวินัยทั้งนั้น เมื่อคืนน่ะ มาเม้นช่องน้าแต่อยู่ว่า ไม่เอาเวลาราชการมาโพสต์ด่าการด่าคนจะในหรือนอกราชการผิดทั้งนั้นถัดมานะครับบอกว่า ในเมื่อเขาชอบแสงก็จัดแสงให้หน่อยนะคะ พี่ทนายขอกำลังใจเสริมลุงพลไปสัก10 คนพอได้ค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าเอาตามที่ยูทูบเบอร์คนไหนสมัครใจจะไปทำคอนเทนต์ใหม่ๆให้ C7 ได้เห็นแสงสักหน่อยจะได้มีเยี่ยงอย่างอีกค่ะถัดมานะครับบอกว่า จัดหนักๆค่ะคุณทนายถัดมานะครับบอกว่าข้าราชการจริงหรือเปล่าหรอก ไม่อยากจะเชื่อเลยค่ะถ้าจริงถือว่าเลวมากเลยค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า จัดให้แม่นางกยหนักๆเลยค่ะท่านทนายสมเกียรติเอาให้มันฉี่ไม่ออกเลยค่ะ บทความที่น่าสนใจจากคุณโซดาน้ำได้โพสต์บทความผ่านทาง Facebook โดยมีข้อความดังนี้ครับ ถ้าลองสังเกตดูดีๆเกือบจะร้อยทั้งร้อยของคนที่เกลียดลุงพล มักจะพูดถึงการออกหมายจับในครั้งนี้ในทำนองที่ว่า ถ้าตำรวจไม่มีหลักฐานที่ชัดเจน ดิ้นไม่หลุด ก็คงไม่กล้าออกหมายจับให้เสียชื่อหรอกฉะนั้นจึงมั่นใจได้เลยว่าตาพลจะต้องเป็นคนร้ายอย่างไม่ต้องสงสัย ผมก็เลยตอบเขาคนนั้นไปว่า ในอดีตที่ผ่านมามีผู้บริสุทธิ์ที่ถูกตำรวจออกหมายจับเป็นจำนวนหลายราย ตำรวจเองก็ยืนยันอย่างหนักแน่นว่ามีหลักฐานที่ชัดเจนจนผู้ต้องหาดิ้นไม่หลุด เหมือนที่คุณกำลังมั่นใจการออกหมายจับลุงพลอยู่นี่แหละ แต่สุดท้ายศาลก็มีคำพิพากษาออกมาว่าผู้ต้องหาที่ถูกตำรวจออกหมายจับเป็นผู้บริสุทธิ์ หลังจากที่ผู้ต้องหาเหล่านั้นต้องติดคุกฟรีไปแล้วหลายปี หรือบางคนถึงขนาดตายคาคุกมาแล้วก็มีฉะนั้น จงอย่าได้นำประเด็นการออกหมายจับมาอ้างอีก ผมก็ตอบเขาไปประมาณนี้ และนับตั้งแต่วินาทีนั้นเป็นต้นมา เขาคนนั้นก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย โดยไม่กลับมาตอบคอมเมนต์ที่ค้างคาอยู่ แต่เมื่อไปแล้วก็ขอให้ไปลับ อย่าได้เอาความคิดแบบนี้มาเถียงข้างๆคูๆให้อับอายขายขี้หน้าเขา ชาวบ้านเขาเปล่าๆผ่านมาอีก3วัน คนที่แล้วเพิ่งจะโดนตอกหน้าหงายไปแมบๆ แต่คนนี้ท่าทางจะอาการหนักกว่า ลองมาฟังวิสัยทัศน์ของคนที่เกลียดลุงพลกันดูนะครับ คนเกลียดลุงพลเองไม่ต้องมาทำเป็นพูดดีเลย ถ้าอย่างนั้นน่ะ ทนายความหลายคนก็คงไม่ออกมาพูดถึงข้อพิรุธของตาพลหรอก หนึ่งในนั้นมีทนายความประสบการณ์ 40 ปีเลยนะเว้ย ผมส่ายศีรษะนิดหนึ่ง ก่อนที่จะคอมเมนต์ตอบเขาไปว่า พวกคุณยังไม่ได้เคลียร์ประเด็นแรกเลยนะ เรื่องที่ตำรวจเคยออกหมายจับผู้บริสุทธิ์ในอดีต ก็เพราะพวกคุณคอมเมนต์แบบไม่มีข้อมูลไง เมื่อเห็นว่าไม่สามารถอธิบายประเด็นก่อนหน้านี้ได้ ก็เลยต้องยกเอาคำพูดของทนายบางคนมาอ้างอีก ก็ขอให้รู้เอาไว้เลยว่า ไม่มีทนายคนไหนว่าความชนะไปหมดทุกคดี ทนายบางคนแพ้คดีมากกว่าชนะซะอีก ทนายที่พูดว่าลุงพลมีข้อพิรุธอย่างนั้นอย่างนี้ ในอดีตก็เคยว่าความแพ้หมดรูปมาแล้วทั้งนั้น ถ้าทนายพูดอะไร และจะต้องถูกต้องไปเสียหมดทุกเรื่อง ต่อไปนี้ ก็คงไม่จำเป็นต้องมีศาลสถิตยุติธรรม ให้ทนายประสบการณ์ 40 ปีออกมาพูด ชี้ถูกชี้ผิดไปได้เลย และถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆ ผมนี่แหละจะย้ายสำมะโนครัวไปอยู่ประเทศอะไรก็ได้ ที่ไม่มีคนสมอง มีแต่แกลบเหมือนกับคุณ ทางที่ดีนะ ผมว่าคุณช่วยไปบอกให้ทนายความประสบการณ์ 40 ปี ของพวกคุณน่ะ ให้เพลาๆการเสพข้อมูลจากช่องข่าวบางช่องซะมั่ง แล้วก็ให้รีบไปหาคดีอะไรก็ได้มาทำซะ อย่าพยายามปล่อยให้สมองว่าง จนโดนพวกสัมภเวสีเข้าไปวางไข่ ทางที่ดีน่ะ อย่าพยายามเข้ามาสร้างความสับสนให้ผู้คน เพื่อหวังจะหันสปอตไลท์เข้ามาหาตัวเองจะดีกว่า อันที่จริงก็เพลินดีเหมือนกันนะครับ ที่ได้เห็นการโชว์วิสัยทัศน์ของฝ่ายที่เกลียดลุงพล จะว่าขำก็ขำ จะว่าเวทนาก็เวทนา แต่ก็ขอให้ผู้อ่านพยายามคิดไปในแง่ที่ดีว่าได้อ่านเรื่องขำขัน แก้เครียดไปวันๆก็แล้วกันนะครับ